ก็สบายดีก็สวัสดีครับผม Hello everyone, welcome to the channel again and again. I'm here at uh, Vientiane capital in uh, Nongchan uh, Lake area. You see over there is uh, the building, the apartment uh, close to uh, Nongchan uh, market. Right now, Nongchan Market, they they are breaking now or destroy their own uh, market, the old building. They will build the new building. Yeah. This over there is uh, ตลาดเช้า Mall. Yeah. This over here, the house that behind the Dong Palan village นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นข้าพเจ้าก็ยืนอยู่อ่าทางหลังของตึกต่างๆเนาะที่เป็นอ่าช้อปปิ้งอ่า mall เนาะก็อยู่ในอ่าทางหลังของตึกอาคารต่างๆเนาะอันนี้ก็เป็นเขตหนองจันนะเพื่อนเด้ออ่าเนาะภายกระชูเดียวนะหนองจันหรือว่าขัวดินเนาะแต่ข้าพเจ้านี่ได้มาอยู่ทางหลังเนาะของอาคารต่างๆเนาะแล้วตัวนี้ก็สิแม่นอ่าเป็นแบบอพาร์ตเมนต์เนาะเป็นอ่าแบบเฮือนพักเนาะเอ่อก็คำลาวก็สิเข้าใจเนาะอพาร์ตเมนต์เนาะแล้วก็อยู่ใกล้กับตลาดขัวดิน นี่ตลาดขัวดินหรือว่าตลาดหนองจันเนาะเพิ่นได้ฮื้อแล้วฮื้อตัวเก่าเนาะข้าพเจ้าก็ขี่รถไกลมาเมื่อกี้เนาะก็บอกพี่น้องฮู้ว่าเพิ่นได้ฮื้อตลาดเก่าตลาดหนองจันนี่เนาะหมดเพิ่นจะอ่าสร้างใหม่เนาะพี่น้องเพิ่นจะสร้างใหม่เอ่อลาที่ท่านเห็นนั่นแม่นแม่นตลาดเช้าเออแล้วแม่นตลาดเช้าเด้อพี่น้องเด้อเออลาตัวนี้นี่เนาะก็แม่นตลาดเช้าลาตัวนี้ก็เฮือนทั้งถนนดงปะลานพี่น้องเนาะถนนดงปะลานเนาะอันนี้ถนนดงปะลานนะพี่น้องเด้อแล้วก็คือท่านเห็นเนาะข้าพเจ้าอยู่ข้างหลังเนาะก็เพียงแต่ให้พี่น้องเฮาได้เห็นเนาะก็อยู่ในเขตอ่า ໜອງຈັນເນາະ ອັນນັ້ນກໍເປັນອາຄານອ່າພັກສັ້ນເນາະ ຢ່າຈະເປັນອ່າ shopping mall ແລ້ວເປັນອາຄານອັນໜຶ່ງທີ່ໃຫຍ່ໃນອ່າວຽງຈັນເນາະ ຕົວນີ້ກໍເປັນທາງຫຼັງຂອງອ່າວຽງຈັນເຊັນເຕີເນາະເນາະ ປະມານນີ້ ເອີລະທາງກະເສນເນາະ ບ່ອນຈອດລົດຈັກຕົວນີ້ນະ ບ່ອນຈอดรถจักรก็คันหนึ่งสามพันกีบ เอ่อ คันหนึ่งสามกีบพี่น้องเนาะ ก็มีบ่อนจอดรถใหญ่เนาะ ก็มีบ่อนจอดรถจักรเนาะ เพิ่นเก็บผู้หนึ่งสามพันกีบเนาะ ค่าฝากรถจักร เอ่อ แต่รถใหญ่นี่คือสิบ่ได้เสีย เพราะว่าเพิ่นมีอ่าสถานที่จอดประมาณนี้เนาะใครเนาะ เฮาจะไปย่างไปเบิ่งอันน่ะตลาดหนองจันกัน ที่ว่าเพิ่นได้ม้างไปเนาะใครเนาะ เอออ่าไปกันพี่น้องอ่าก็อีกมุมหนึงเนาะใครเนาะ มุมหนึงของทางหลังอ่าอาคารต่างๆเนาะ แต่ทางหน้าแล้วก็สิงามก็เนาะก็สิงาม แต่ว่าข้าพเจ้าอ่าส่วนหนึ่งข้าพเจ้าก็ได้เฮ็ดคลิปแล้วเกี่ยวกับอ่าทางหน้าเนาะ แล้วก็เข้าไปข้างในอ่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์หั่นข้าพเจ้าก็เคยคลิปเฮ็ดคลิปไปแล้ว แล้วก็อ่าเข้าไปทางในปากซันหั่นข้าพเจ้าก็เคยเฮ็ดคลิปคลิปไปแล้วเนาะเนาะอ่าประมาณนี้ แต่อ่าทางเส้นหนองจันหนองยังยังอยู่ส่วนหนึ่งนะพี่น้องเด้อหนองยังอยู่ส่วนหนึ่งเนาะอ่าไปเบิ่งกันจักหน่อย <laughs> ว่าข้าพเจ้าได้เว้าอ่ามีมูลความจริงบ่เนาะอันนี้ก็แม่นหนองจันที่หลงเหลืออยู่เนาะเนาะเนาะอันนี้แม่นหนองจันที่หลงเหลืออยู่เด้อเด้อนี่หนองจันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้ถมเนาะจะเป็นหนองจันนี่ยาวไปฮอดอันน่ะตลาดเช้าพุ่นล่ะเนาะยาวไปฮอดตลาดเช้าเอ่อแล้วก็ตัวนี้เพิ่นก็ได้ถมส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ว่าเพิ่นยังจงไว้ <laughs> ให้เห็นอยู่เนาะเป็นสระน้อยๆเนาะก็เป็นหนองจันนั่นล่ะเนาะแต่ว่าก็สิยาวออกไปเลยหนองจันสิยาวออกไปเลยเนาะสิยาวออกไปพุ่นแล้วก็เพิ่นได้ถมส่วนใดส่วนหนึ่งถมหลายเติบละแล้วก็ได้มาสร้างอ่าอาคารนี้ขึ้นมาเนาะ This is a Some <laughs> some uh, Nongchan Lake left. Yeah, that's why they call this is Nongchan or Nongchan Lake, or some people call Khua din, Khua din Village or Khua din Market or Nongchan Village or Nongchan uh, Market, something like that. Yeah. Before this area is uh, all lake. Yeah, long lake here, and then that's why they uh, cover by the dirt, and then they build this uh, building up. Yeah, not long time ago. Yeah, not long time ago. Yeah. Okay, let's let's go see the uh, breaking the old building of the Nongchan uh, Market นะพี่น้องเนาะเฮาจะเบิ่งการอ่ารื้อแล้วการอ่าทำลายเนาะอาคารเก่าเพื่อจะสร้างอาคารใหม่ที่ตลาดหนองจันหรือตลาดขัวดินเนาะประมาณนี้ Here we are. This is uh, Nongchan Market. Yeah. Now they, you know, breaking the old building. They will rebuild uh, the new building or repair some. Some they destroy it. นะพี่น้องนะอันนี้ก็เป็นตลาดหนองจันเด้อหรือว่าตลาดขุดินเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังรื้อเนาะบางส่วนออกเพิ่นสิตกแต่งใหม่บ่หรือว่าเพิ่นสิทำลายหมดก็บ่จักเนาะแต่ว่าหลังอาคารนั้นเพิ่นก็ทำลายไปแล้วเนาะข้าพเจ้าก็เหลียวเห็นไปแล้วเนาะประมาณนี้แม่นตลาดหนองจันเด้อข้างในเด้ออ่าเพิ่นก็ได้ทำลายไปเนาะอันนี้หลักฐานข้าพเจ้าก็หาก็ฮู้เนาะอันนี้ก็เป็นอาคารเป็นบ่อนอยู่พักพาอาศัยเนาะ This are residential or apartment. Yeah, they try to uh, breaking the old roof or I don't know. Uh, this is my, my they might uh, this building they might just repair it. Yeah, just repair it. ประมาณนี้เนาะนี่ก็ไผสิจื่อได้เนาะอันนี้เป็นอาคารหลังเก่าซึ่งเพิ่นได้ขายเครื่องอยู่แถวนี้เนาะเพิ่นก็ได้ทำลายไปหมดแล้วเนาะก็ตลาดโคดินหรือตลาดหนองจันเนาะใครเนาะก็แต่ว่าอาคารหลังนี้เพิ่นหากระปุกเพิ่นก็สิรักษาเมียนเนาะเพิ่นก็รักษาเมียนเออ แต่ว่าอาคารตัวนี้ก็เก่าอีหลีเพิ่นได้ทำลายไปแล้วเนาะเพิ่นได้รื้อไปแล้วประมาณนี้เนาะ This uh you know the trash of the the old building of uh, Nongchan or Khua din uh, uh, market. Yeah. So over there is a, a bus station. Yeah, the bus station is still there นะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็แม่นอ่าสถานีรถขนส่งโดยสารเนาะเออทางข้างอ่าตลาดหนองจันนี้เนาะแล้วต่อไปก็เป็นตลาดเช้าเนาะก็ก็อ้อมแอมกันไผก็สิฮู้ดีเนาะตลาดเช้าตลาดหนองจันแล้วก็คิวรถมีเนาะประมาณนี้เอออันนี้ก็เป็นอาคารที่เขาเจ้าทุบม้างไปเนาะแต่กี้ก็เป็นห้างค้าหมดแถวนี้เออห้างค้าหมดแถวนี้เออเพิ่นได้ทุบได้ม้างไปแล้วเนาะก็หมายว่าเพิ่นเพิ่นสิปรับปรุงใหม่เนาะปรับปรุงใหม่แต่ตลาดหนองจันสิย้ายไปไสข้าพเจ้าบ่ฮู้เนาะเออประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็หมายความว่าเพิ่นสิสร้างข้าพเจ้าเห็นเครนใหญ่อยู่หั่นเนาะเออหมายความว่าแถวนี้เพิ่นสิปรับปรุงอย่างใหญ่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะสิปรับปรุงยังไงอืมแต่หลังร้านค้านี่ก็ยังอยู่เนาะอยู่แถวนอกเขตนอกยังร้านค้าต่างๆเออแต่หนึ่งอาคารตัวนี้ได้ถูกทำลายไปแล้วเนาะหรือได้ถูกรื้อไปแล้วเออก็สถานีรถขนส่งโดยสารยังคือเก่าเนาะก็ต่อไปหั่นอาคารนี้ก็แม่นหากระปุกหากยังบ่แล้วแต่อาคารนี้มันอยู่ในเขตตลาดหนองจันเพิ่นก็ทำลายไปเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเข้าใจกันตรงนี้แล้วก็ตึกสองชั้นนี่ตึกอ่าตึกตัวนี้ก็แม่นบ่อนคนอยู่เนาะเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะเพิ่นก็ยังรักษาไว้บ่รักษาก็บ่ได้เพราะยังใหม่อยู่และแถวนี้ขนาดเป็นตึกหลังใหม่ที่ว่าเพิ่นหาก่อสร้างเพิ่นก็ได้อ่าปรับปรุงเนาะเพิ่นปรับปรุงไปแต่เหตุผลในนั้นข้าพเจ้าก็บ่ฮู้เนาะก็บ่ฮู้เพราะว่าข้าพเจ้าก็ได้มาอ่าได้มาเที่ยวหรือว่ามาเลาะตลาดนี้แล้วแถวนี้มันห้องขายเครื่องหมดนี่ในอาคารหลังใหม่แต่เพิ่นก็อ่ายกย้ายออกไปเนาะแม่ค้าชาวขายยกย้ายออกไปแล้วก็เพิ่นก็สิอ่าดัดแปลงใหม่หวังว่า <laughs> อีกปีสองปีท่านจะเห็นโฉมหน้าตลาดใหม่ของหนองจันเนาะประมาณนี้เออแต่ว่าห้างค้านี่ก็ยังยังอยู่เด้อห้างค้าก็แถวนั้นยังยังอยู่เนาะประมาณนี้เอ่อ อ่า การฝากฝากรถจอกรถจักรก็ยังอยู่ อยู่ในอาคารอ่าหลังใหม่เนาะแถวนี้เพิ่นสิบ่ได้ม้างเนาะตลาดหนองจันมาตรฐานป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อพยาธิโควิดเนาะก็ประมาณนี้ การใส่ผ้าอัดปากดัง การใส่หน้ากากใส การใส่ถุงมือ ล้างมือด้วยน้ำสะอาด การรักษาระยะห่างมารยาทในการไอจามเนาะอันนี้ก็แม่นตึกอ่าตึกใหม่ชั้นสองที่ข้าพเจ้าได้เว้าไปเนาะตึกใหม่ชั้นสองแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นได้อ่ายกย้ายไปแล้วเนาะยกย้ายไปแล้วเอ่อแล้วเพิ่นกำลังอ่าสร้างสาใหม่อ่ากำลังสร้างสาใหม่ข้าก็ข้าพเจ้าจะมาอยู่เขตหนึงออกอีกเนาะตลาดหนองจันเนาะอาคารตัวนี้เพิ่นจะปรับปรุงใหม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตลาดหนองจันนี่มีหลายมีหลายอาคารเนาะมีหลายอาคารเอ่ออาคารนี้เป็นอาคารเก่าคือกันพี่น้องเนาะอาคารเก่าคือกันอ้าวตัวนี้เพิ่นจะรื้อฟื้นขึ้นหมดเพิ่นจะจงห่างเมียนเนาะแต่ว่าเพิ่นจะดัดแปลงเนาะเพิ่นจะดัดแปลง So this old building, they won't destroy it. They just uh, you know get some uh, the old one can use it or the roof or something like that, and they will uh, repair it or rebuild it. Yeah. นะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็ได้เว้าไปแล้วเนาะเพิ่นก็สิรักษาห้างเมียนแล้วก็สิซ่อมแปลงขึ้นใหม่เนาะประมาณนี้เออแล้วอาคารตัวนี้นี่เพิ่นก็อ่าจะดัดแปลงเนาะจะดัดแปลงก็รื้อไปส่วนหนึ่งเออเพิ่นจะรื้อไปส่วนหนึ่งเออเนาะท่านจะเห็นการเฮ็ดเวียกของอ่ากรรมกรเนาะเพิ่นก็พยายามรื้อหมดทุกอย่างเป็นต้นแม่นสายฟืนสายไฟก่อนหมู่หมดเนาะเอาสายฟืนสายไฟออกแล้วก็ทำลายหรือว่ารื้อบางส่วนที่อ่าบ่จบบ่งามเนาะออกอ่าโครงการตัวนี้ปีหนึ่งค่อยเด้อปีเดียวเท่านั้นเพิ่นว่าจะให้สำเร็จในการอ่าดัดแปลงหรือว่าการปลูกอาคารใหม่เนาะอ่า They this project only one year. They said only one year they will get it done. Yeah. Some the new build a new building, uh, repair the old building. Yeah, some of them. Uh, but some of them they will destroy it. Yeah, some room. Uh, right now they, you know, they take all the power line or cable line out. Uh, they will rebuild this place in one year. They will get it done. อ่าเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้ เออก็ประมาณนี้ อีกปีหนึงเพิ่นเสร็จแล้วเนาะอีกปีหนึงเพิ่นเสร็จแล้วก็ตามโครงการของเพิ่นเนาะก็ก็สิงามเนาะแต่ว่า <laughs> ข้าพเจ้าก็สิกลับอเมริกาแล้วในอีกสิบมื้อนี้เนาะก็สิบ่ได้เห็นก็สิเห็นตามข่าวตามหยังไปหั่นละเนาะก็สิบ่ได้เห็นว้าวแต่อาคารตัวนี้หลังใหม่เด้อเนาะบ่ได้ปลุกบ่ดนเพิ่นก็ยังสิดัดแปลงเนาะสิดัดแปลงใหม่หมดเนาะอ่าขนาดอาคารหลังใหม่เด้อเด้อเพิ่นก็สิดัดแปลงตัวนี้เนาะนี่ท่านจะเห็นเนาะอาคารต่างๆอ่าได้ถูกดัดแปลงหมดอันนี้ขนาดหลังใหม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้รื้อไฟฟ้าหรือว่ารื้อสายไฟฟ้ารื้อหยังออกหมดแถวห้านขายเครื่องนี้เนาะเนี่ยแล้วตัวเพิ่นสร้างใหม่นี่มันตัวนี้เนาะเป็นตัวนี้พี่น้องเออตัวนี้เป็นรื้อหมดเลยเนาะตัวนี้มันรื้อหมดเลยอ่าอ่าโครงการปีหนึ่งพี่น้องโครงการปีหนึ่งเด้อก็สิสะอาดงามดีเนาะเนาะเดี๋ยวตามท่านเห็นสายไฟเนาะสายไฟนี่เพิ่นดึงรถมาแล้วพี่น้องเนาะแถวนี้เอ่อเพิ่นรื้อออกมาแล้วพอข้าพเจ้าได้ยินว่ารัฐบาลนี่จะแก้ไขปัญหาเรื่องสายไฟนี้ตามแคมป์หนทางหั่นเนาะตามแคมป์หนทางนี้เพิ่นจะมีโครงการแก้ไขเรื่องสายเคเบิลสายฟืนสายไฟที่แล่นตามอ่าตามแคมทางเนาะแบบถนนล้านช้างท่านจะบ่เห็นสายไฟเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้ก็จะแจ้งเนาะก็จะแจ้งก็อย่าลืมกดไลค์ให้ความเห็นกดอ่ากระดิ่งแล้วกดติดตามให้ได้เข้าในเด้อเนาะตัวนี้อาคารหลังใหม่เพิ่นปลูกบ่ทันได้ปีเนาะข้าพเจ้าก็ได้ถ่ายไปแล้วว่าเป็นอาคารหลังใหม่ก็มีสองชั้นแล้วก็เพิ่นก็ได้อ่ายกย้ายแม่ค้าชาวขายออกไป แล้วเพิ่นก็สิอ่าอ่าป้วแปงแล้วอ่าปรับปรุงใหม่ประมาณนี้เนาะ ເສຍດາຍເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າຈະບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຫັນ ແຕ່ກໍກໍຊິອ່າໄດ້ເຫັນເນາະ ຕາມຂ່າວຕາມຂ່າວກໍປະມານນີ້ ອາກາດກໍກໍຝົນຕົກໄດ້ເມື່ອຄືນນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຝົນຕົກ ເອີກໍເພິ່ນວ່າຝົນຕົກສີ່ຫ້າມື້ຫຼຽນວ່າຊັ້ນເດ້ເນາະ ກໍອາຄານນີ້ກໍບ່ອນອ່າອາຄານທີ່ເພິ່ນພັກພາໃສ່ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ດົນພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍສ້າງໃໝ່ໆ ກໍຕິດກັບອ່າ shopping mall ເນາະ ອ່າທາງຂ້າງຂອງອ່າວຽງຈັນເຊັນເຕີກັບອ່າປາກຊັນເນາະ ປະມານນີ້ ກໍອີກທີໜຶ່ງເນາະ ສະຫຼຸບຕົວນີ້ກໍແມ່ນອ່າສະຖານີອ່າລົດໂດຍສານເນາະ ຕົວນີ້ກໍຍັງຍັງຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ອ່າກໍເບິ່ງຊາກ <laughs> ທີ່ວ່າເພິ່ນທຳລາຍອາຄານໄປເນາະ ແລ້ວຕົວນັ້ນກໍຕະຫຼາດເຊົ້າ ອ່າ That's a ຕະຫຼາດເຊົ້າ mall old building and new building ຈ້ະປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອ່ະກໍຂອບໃຈທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງນະພີ່ນ້ອງເດີ້ ກໍຢ່າລືມກົດ like ໃຫ້ຄວາມເຫັນ ກົດຕິດຕາມ ແລະກົດກະດິ່ງໃຫ້ເນາະ ກໍແຖວນອກເພິ່ນຍັງຂາຍເຄື່ອງຢູ່ເນາະ ແຖວນອກ ແຕ່ວ່າອະນາຄົດຊິເປັນຈັ່ງໃດຂ້າບໍ່ຮູ້ ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ຮູ້ເນາະ ຍັງຂາຍເຄື່ອງຢູ່ ອະນາຄົດຊິເປັນຈັ່ງໃດຂ້າພະເຈົ້າຍັງບໍ່ຮູ້ <laughs> ເນາະ ອ່າ ຂ້າພະເຈົ້າກໍເຫັນປ້າຍແລ້ວເນາະ I saw some sign here. Yeah. ໂອເຄ ຂ້າພະເຈົ້າເຫັນແລ້ວເນາະ ອ່າ ແຈ້ງການເນາະ ກຽມພົບກັບຕະຫຼາດຂົວດິນຮູບແບບໃໝ່ໄວໆນີ້ວ່າຊັ້ນເດ້ ມື້ເປີດເດືອນມີນາ ສອງພັນຊາວສີ່ ກັບປີດຽວເນາະໃຄເນາະ ເພິ່ນກໍວ່າປີດຽວຖືກຕ້ອງລະ ອັນນີ້ມັນໂສມໜ້າໃໝ່ເດ້ອເດ້ອ ຕະຫຼາດຂາຍສົ່ງຂາຍຍ່ອຍໃຈກາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນະ Get ready for the coming of a new Khua Din Market, the retail and wholesale market commerce center of Vientiane uh, capital. ວ້າວ ກໍປະມານນີ້ເນາະ ແນ່ນອນເນາະ ແຈ້ງການສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ສັນຕິພາບ ເອກະລາດ ປະຊາທິປະໄຕ ເອກະພາບ ແລະວັດທະນະທຳ ອີງຕາມອ່າທິດຊີ້ນຳຂອງທ່ານຜູ້ອຳນວຍການກໍບໍລິສັດອ່າລຽງຫິງການຄ້າ ບໍລິສັດອ່າຈັດສັນຕ່າງໆເນາະ ອີງຕາມການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມໃນປັດຈຸບັນເນາະ ກໍເພິ່ນກໍໄດ້ເຮັດປ້າຍນີ້ຂຶ້ນມາເນາະ ກໍເປັນບໍລິສັດຂອງຈີນຄັນຊິເວົ້າເນາະ ກໍເຊັນໂດຍທ່ານວິລິດແສງດາລາເນາະ ອ່າ ປະມານນີ້ ກໍຂ້າພະເຈົ້າກໍຈຶ່ງໄວ້ນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະເນາະນີ້ແມ່ນໂສມໜ້າໃໝ່ຂອງຕະຫຼາດຂົວດິນເນາະ This is a new new uh, Khua din market in the futures. Uh,